สวัสดีครับผมเบสไทยเอเวอเรสต์นะครับมาวันนี้ มาชมสวนของปาเวียงนะครับ ปาเวียงอยู่ตำบลสายข้าว อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ป้าว่าหลังจากใส่ปุ๋ยไปใส่ปุ๋ยโอทูไปนะครับ ป้าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยครับ
ลูกดอกน้องลูกแน่
ลูก
ลายกับหมากน้อง
ลายก็หมากซึ่งมัน
มันอยู่เป็นเปลือมันปิดอันนั้นน้องเบมันดอกตุกต้นนะน้อง
ดอกตกต้นนะครับเนี่ยป้า นี่ใช่ไหมครับนี่ก็
อันนั้นน้องเล็ก
จังครับผมนะครับ ประมาณ1 2 3 4
อันนั้นน้องนับแต่ไม่ใช่ว่ารู้ยัง
5 6 7 8 9 10 10กว่าลายนะครับนี่อันนี้
โอ้ไกลต่อกัน น้องเล็กแต่ว่าสังเกต
10กว่าลายนะครับ ก็ปลาเขาว่าชายไปก็เห็นพ้นจริงๆนะครับเนาะ
ใช่ใช่ดีจริงๆน้องว่าไม่ใช่ว่าอัน
ใช่ดีจริงๆ ใช้ปุ๋ยโอทูของเราไปก็ กับปุ๋ยเอิญมันเคยได้แบบนี้ไหมครับ
ไม่เลยน้องไม่
ไม่นะครับ
เหมือนโอตู้น้อง
กับเพราะว่าไอ้นี่คือจากเสี่ยงจากลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยโอทูจริงๆนะครับผมเพราะเนี่ยใช่เลยก็ได้
เคมีมันปิดกัน
ลูกมันแววขึ้นนะครับเลยนะลูกมันรู้สึก
ก็
เรียกอะ
ว่ามันสวยเห็นชัดเจนนะครับ
มันก็น่าไปเกที่น้องต่อเป๋
เริ่มแต่งนกขึ้น
ครับ
เลยมั้ย
มานะคะ
เด้งงามมั้ง
ครับ แต่ก็มีทุกต้นนะครับนู่นนี่ อีกต้นนึงอ่ะ
ตายไปไหนก็ได้เลย
ส้มอะไรกัน
อีกครึ่งโลมันน้องเล่แต่ไม่อยากกันคือเลย
ครับ
นี่ใช้ไปตั้งหลายเดือนเร็วน้องเล่พี่ใช้กับลูกมีลูกมีไม่ไปหลานใช้ไปเร็วมันเร็ว
สวยมากนะครับต้นปาล์มนะครับ
ซึ่งพี่ว่าตอน สั่งโตแต่ย่อยใช้อีกที่ก่อน
ครับซึ่ง ความภาคภูมิใจ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากใช้ปุ๋ยนี้นะครับ
ดีน้องดีมากๆเลยน้อง
ว่างว่าโอกาสหน้าใช้กันต่อๆเลยนะครับ
ดี ใจเรื่อยๆเพราะว่านี่เร็วอ่ะได้พ้นเร็วเลยน้องเอ้ย
ใช้เลย ก็เมื่อกี้สร้างเพิ่มมาอีก1 ตันใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวก็ลงไว้แล้วนะครับ1 ตัน ความภาคภูมิใจของลูกค้าก็เราคนขายเองนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ปาล์มตอนนี้รู้สึกว่าทุกทีจะคาดคอนะครับ แต่ยังไม่คาดใช่ไหมครับหลังจากใช้ปุ๋ยนี้นะรอบที่
ก็ยังไม่กล้าเต่าเลยน้อง ยังไม่กล้า ซึ่งราคาก็ดี
3รอบที่4แล้วนะรอบนี้นะครับผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณมาขอบคุณป้าเวียงมากๆครับครับผมขอบคุณมาครับ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ